สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับนัทจรุพัฒน์ครับ วันนี้ก็มี Workflow มาฝากเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เป็น Workflow เกี่ยวกับการที่เราติดตั้งนะครับ Ollama นะครับบน Docker เดียวกันกับ n8n นะครับ TyphoonOCR นะครับ แล้วก็ FFmpeg นะครับ ซึ่งถ้าเราติดตั้งสิ่งเหล่านี้อยู่บน Docker เดียวกันเนี่ย เวลาเราเรียก n8n เนี่ย มันก็จะสามารถเรียกใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรียก Ollama นะครับ เป็นแชท เป็น LLM นะครับ ต่อเป็นโมเดล แล้วก็หรือว่าจะรันการ combine วิดีโอนะครับ หรือการทำ OCR นะครับ ด้วย TyphoonOCR ก็สามารถจะทำงานอยู่บนDocker ตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปดูกันว่าเราทำยังไงนะครับสำหรับไฟล์ที่เตรียมไว้ให้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของไฟล์ที่เป็นDocker file แล้วก็ Docker Compose นะครับ .yml ก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับ แวะมาดูstack กันนิดหนึ่งนะครับ ก็คอนเทนเนอร์นะครับเป็น Docker เนาะแล้วก็ Workflow เนี่ยที่เราใช้เนี่ยจะเป็น n8n นะครับ แล้วก็ LLM Engine เนี่ยเราใช้ Ollama เพราะเราจะติดตั้งเพิ่มลงไปนะครับ แล้วก็ Media Process ใช้ FFmpeg นะครับ ก็ไว้ combine วิดีโอต่างๆ OCR นะครับ OCR Engine เนี่ยก็เป็น TyphoonOCR นะครับ แล้วก็เป็น base ตัว n8n นะครับ ทีนี้นะครับ เราเริ่มจากการเตรียมไฟล์กับเตรียมโฟลเดอร์กันก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปสร้างโฟลเดอร์ใหม่กันเลยดีกว่านะครับ เราก็สร้างโฟลเดอร์ใหม่กันสักหนึ่งโฟลเดอร์นะครับ ขออนุญาตสร้างแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เป็น n8n นะครับ dash ตัว Ollama นะครับ แล้วก็ไต้ฝุ่นนะครับ แล้วก็ตัว FFmpeg นะครับ โอเค เป็นตัวนี้เลยนะครับ ชื่อจะยาวนิดนึงเนาะ แต่ก็เพื่อความเข้าใจตรงกันนะครับ ทีนี้พอเราสร้างเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราแวะไปดูว่าในไฟล์ที่เราต้องเตรียมเตรียมอะไรบ้างนะครับ เรามี Docker Compose Docker file แล้วก็โฟลเดอร์ที่ต้องสร้างคือ font data แล้วก็ doc นะครับ เดี๋ยวเราก็สร้างเลยก็ได้นะครับ เริ่มจากสร้างฟอนต์ก่อนก็ได้นะครับ font เติม s นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัว data นะครับ เป็น data นะครับ แล้วก็ตัว doc นะครับ ตรงนี้ doc นะครับ ก็วัตถุประสงค์นะครับ ฟอนต์เนี่ยตรงไปตรงมาเลยนะครับ เอาฟอนต์มาเก็บไว้นะครับ แล้วก็ตัว Data เนี่ยก็ของผมสำหรับตัวผมเนาะ Data จะไว้เก็บพวกimage ที่เป็นวิดีโอที่เราจะใช้ให้ FFmpeg เนี่ยเรียกหาตอนที่เรารันไฟล์ input ไฟล์ output ตอน combine ไฟล์เราก็จะมาอ้างถึง Data ตัวนี้โฟลเดอร์นี้นะครับ แล้วก็ตัว doc เนี่ยจะใช้สำหรับตัว TyphoonOCR นะครับในการเรียกนะครับอ่านเอกสารที่อยู่ในไฟล์นี้นะครับในโฟลเดอร์นี้ขออภัยเนาะทีนี้เรามาทำตัว Docker กันเลยนะครับ ตัวนี้ กรณีที่ถ้า ไม่อยาก Copy แล้วสร้างใหม่ลงบนตรงนี้นะครับ ก็แนะนำเป็น ตัว ดาวน์โหลดไปได้นะครับ ดาวน์โหลด Docker File กับตัว Docker Compose ไปได้เลยเนาะ ก็จากตรงนี้นะครับ เข้าไปที่ Docker File นะครับ แล้วก็กด ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ก็เป็นอันที่ผมสร้างไว้นี่แหละครับ จะได้ไม่ต้องพิมพ์กันเนาะ แล้วก็ตัว Docker File เสร็จก็จะมี Docker Compose อีกอันหนึ่งนะครับ รวมถึงตัว เอาไว้ Verify ด้วยนะครับ Workflow ไว้ Verify ด้วยเนาะโอเค นี่ผมดาวน์โหลดมาละ 2 อันนะครับ เดี๋ยวผม Copy ไปใส่สักครู่หนึ่งนะครับ พอดาวน์โหลดมาเสร็จเนาะ สำหรับใครที่อยากจะอ่าน detail ผมก็เขียนไว้เป็น Git เหมือนกันนะครับ แวะไปดูได้เหมือนกัน pattern เดียวกันนะครับ แค่ อยู่คนละที่กันเฉยๆ Git ก็ใช้ ไฟล์เดียวกันนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ก็สร้างได้ มีวิธีใช้ให้เหมือนกันนะครับ ทีนี้พอเราดาวน์โหลดมาเสร็จแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตแวะไปเอาไฟล์จากดาวน์โหลดนะครับ 2 ไฟล์เนี่ย นะครับ ขออภัยนะครับ กดผิดนะครับ Copy 2 ไฟล์นี้นะครับ มาไว้ที่ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต rename นิดนึงนะครับ น่าจะมีทำดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับ แล้วก็ตัว Docker file นะครับ โอเค เราเตรียมไฟล์เสร็จแล้วนะครับ เตรียมไฟล์เสร็จแล้วก็เราก็รันได้เลยนะครับ อันนี้เป็น Docker Compose นะครับ นะครับอันนี้มีข้อสังเกตนิดนึงตอนที่เราทำ Ollama ที่เป็น port นะฮะเราก็ใส่ไว้นะครับตรงนี้นะครับ ขออภัยตรงนี้นะครับ Ollama 11434 ซึ่งเป็น default port ของ Ollama อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้กันอีกทีตอนที่เราเรียก ใน workflow นะครับ เรียก Ollama ใน workflow นะครับ โอเคนะครับ โอเค ขออนุญาตปิดนี้ ทีนี้เราก็รัน Docker Compose ได้เลยนะครับ เดี๋ยวก่อนจะรันเดี๋ยวขออนุญาตเปิด ตัว Docker นิดนึงนะครับ แล้วก็เปิด Docker ขึ้นมานะครับ โอเค Start Engine ของ Docker แป๊บหนึ่งนะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีเกี่ยวกับ Docker เลยนะครับ เดี๋ยวผม stop อันนี้ไปนะครับ จะไม่มีตัวเกี่ยวกับ Docker ที่เป็น Ollama เลย เดี๋ยวเรามาสร้างใหม่กันนะครับ เราก็ตรงนี้นะครับ Copy คำสั่งนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็ไปที่ โฟลเดอร์ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ผมใช้วิธี Open Terminal ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กดวางตึ๊กรันตึ๊ก แล้วเราก็จะ pull ตรงนี้ ขั้นตอนตรงนี้ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ จริงๆก็ไม่นิดแหละนะครับ 1.6 1.1 กิก ตรงนี้ไม่นานนะครับ แต่ที่นานเนี่ยจะหลังจากนี้ตรงที่เราโหลดตัวLLM ที่เป็น language model ของ Ollama นะครับ ที่จะเอามาใช้งานเนี่ยจะนานกว่านี้นะครับ ก็ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาต speed วิดีโอ นะครับ ให้มันเร็วขึ้นนะครับ เพราะแค่อันนี้แค่เป็นช่วงดาวน์โหลดนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งว่า เอ๊ะแต่มี fail หนึ่งอัน Docker file ไม่มีไฟล์ แปลกจังนะครับ ขอดูตรงนี้นิดนึงนะครับ มันเป็น docker file text นะครับ ขออภัยเดี๋ยวผมขออนุญาตแก้ตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้ต้อง save as เนาะ ตรงนี้นะครับเป็น .exe นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเป็น docker file save วิธีเซฟไฟล์ถ้าไม่ใส่นามสกุลให้ใส่ฟันหนูครอบไปเลยนะครับ ประมาณนี้ นี่เราจะได้ Docker file หน้าตาแบบนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้จะเป็น text นะฮะ จะเป็น text ขออภัยเมื่อกี้ขออนุญาตรันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่น่าจะเร็วขึ้นนะครับ ตึกตึกนี่โอเคเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะรันต่ออีกแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ตอนดาวน์โหลดลงมาเนาะ ถ้าเกิดสมมติใช้วิธีดาวน์โหลด ก็อย่าลืมเปลี่ยนให้เป็นตัว Docker file ให้เป็นตัว Docker นะครับ ต้องขออภัยด้วยจริงๆ ลืมนะครับ ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราดาวน์โหลดมามันจะเป็น text นะครับ ก็นี่เป็นกระบวนการหลังจากที่เรารันต่อจากตัวแรกเมื่อกี้นะครับ นิดหนึ่งนะครับ ก็ปกติก็จะรันตาม step มาเลยนะครับ ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับกำลังบิวอยู่นะครับ 11 อาจจะนานนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมีทั้งตัว FFmpeg แล้วก็ตัว Typhoon นะครับ ทีนี้ตัว TyphoonOCR เนี่ยก็ต้องลงตัว Python 3 ตัว Popper Util นะครับ ด้วยนะฮะแต่ผมลืมใส่ฟอนต์ลงไปแฮะเดี๋ยวเราอาจจะต้องรันอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผม Copy ฟอนต์ไปใส่ก่อน ขออภัยนะครับ ก็ถ้าใครมีก็อย่าลืมใส่ฟอนต์ลงไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอหาฟอนต์มาใส่นิดหนึ่งนะครับ ฟอนต์อยู่ไหนเนาะในนี้น่าจะมีนะครับ นี่นะครับ Copy นะครับฟอนต์เมื่อกี้ลืมไปว่าสร้างโฟลเดอร์ไม่ได้ Copy ไปนะครับโอเคเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมขอ build อีกทีหนึ่งนะครับ build เอาฟอนต์กลับเข้าไปนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับ ทีนี้พอเราเรียบร้อยแล้วเราก็ลองดูว่า Start ตัว Engine นะครับ ตอนนี้เราก็จะเจอตัวที่เราสร้างขึ้นมา Ollama นะครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราถ้าเกิดสมมติเรากดตรง Ollama ตรงนี้มันจะบอกว่า Ollama running นะครับ นี่ Ollama is running นะครับ แล้วถ้าเกิดเราสมมติเราเปิดตัว 5678 นะครับ เราก็จะเจอตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราลองล็อกอินดูอีกทีนะฮะ เรียบร้อยนะครับ ก็ start skip เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ตรงไปตรงมา ทีนี้สมมุติว่าถ้าเราต้องการจะ test workflow เนาะในนี้นะครับ พอเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เรายังไม่สามารถที่จะรันได้นะครับ ต้องบอกเพราะว่า Ollama เราเนี่ย จะยังไม่ได้ใส่ตัว language model ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ เราก็ต้องดาวน์โหลดตัว โมเดลภาษามาด้วยนะครับ ก็ รันต่อได้เลยนะครับ จึ๊กนะครับ ขอไปนะครับ Copy ไม่ติดนะครับตัว D นี่นะครับ เราก็ต้อง Copy ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะ insert ตัว Llama 3 ไปด้วยนะครับ ซึ่งที่บอกว่า Llama 3 ตัวนี้ก็ใช้เวลาเหมือนกันนะ 4.7 กิกนะครับ ระหว่างโหลดนี้ผมก็จะไปเตรียมไฟล์สำหรับการทดสอบ Workflow นะครับ ก็ ทดสอบ Workflow เนี่ยผมก็จะใช้ตัวที่เป็น Data เนี่ยผมก็จะใส่อันที่มี พวก วิดีโอ Input นิดหนึ่งนะครับ เอาไว้ทดสอบ เดี๋ยวผมขอหาแป๊บหนึ่งนะครับ หรือถ้าใครมีวิดีโอ Input อันไหนก็สามารถที่จะเอาไปใส่ได้นะครับ เอาไปไว้ทดสอบ หรือถ้าไม่มีก็ไปดาวน์โหลดใน อันนี้ก็ได้นะครับ ใน Git ก็ได้เดี๋ยวผมใส่ไว้ให้นะครับผม หรือไม่ผมก็จะแชร์ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ เป็นไฟล์ตัวอย่างแล้วกันนะครับ ที่จะใช้สำหรับการทดสอบนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูว่ามีอะไร อยู่ตรงไหนพอจะ ใส่เป็น อันนี้ก็ได้นะครับ นี่เป็นวิดีโอ เอ๊ะแต่ไม่มีไฟล์ชื่อ input ตอน test ตัว workflow ที่สำหรับ test ผมใส่ชื่อเป็น input นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ ขออภัยนะครับ ระหว่างรอ ก็ ใครที่มี ตัว ไฟล์อยู่แล้วก็นี่อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ลองใส่ copy ไฟล์ตัวนี้ไปใส่ในตัวที่เราเพิ่งสร้างนะครับ เป็น data copy ไปเลยแล้วกันนะครับ ลบ output ออกด้วยนะครับ ก็อาจจะต้องลบ output ออกนะครับ เพราะถ้าใส่ output ไปเนี่ย มันก็จะไม่ทำงานนะครับ มันจะทำงานแล้วมันจะค้าง เท่าที่ผมสังเกตนะฮะ มันเหมือนมันเจอไฟล์ output อยู่แล้วนะครับ มันก็เลยจะค้าง ทีนี้ตัว doc ก็เดี๋ยวหาใส่ลงไปจากเอกสารเฝ้าระวังก็ได้นะครับ โรคติดต่อใส่ลงไป นะครับ ทีนี้ไฟล์ก็จะมีครบทุกโฟลเดอร์แล้วนะครับ ทั้งฟอนต์ทั้งอะไรอย่างนี้นะครับ ก็น่าจะครบนะครับ เดี๋ยวเราลองดูว่าถ้าเราโหลดอันนี้เสร็จ เราก็จะเริ่มรัน workflow กันนะครับอ่ะระหว่างนี้นะครับ ถ้ายังไม่เสร็จเราก็ไปดาวน์โหลด workflow มาก่อนก็ได้นะครับ ไปที่ตัว workflow ตรงนี้นะครับ เป็น verify FFmpeg Typhoon แล้วก็ Ollama template นะครับสำหรับทดสอบผมก็กดดาวน์โหลดลงไปนะครับตึกนะครับโอเคดาวน์โหลดลงมาแล้วเราก็ import นะครับ import ได้เลยนะครับ กด create workflow นะครับ แล้วก็เลือก import จากไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ กด import from file นะครับ แล้วก็เลือกดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้แล้วเราก็เลือกอันที่เป็นอันนี้นะครับ verify FFmpeg Typhoon ตัวนี้นะครับเรียบร้อยนะครับ พอเราได้ workflow นี้เนี่ย เราก็จะมา test กันดูว่าไอสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยมันโอเคไหมนะครับ แต่ทั้งหมดนี้เนี่ยเราก็ต้อง setting ตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ base เนี่ยเราก็เป็น Llama 3 credential นะครับ เรายังไม่มีเนาะเราก็สร้าง credential แล้วเราก็บางท่านก็บอกให้ลบ base ไปเลย แล้วมันจะหาที่เป็น default นะครับ แล้วก็กด save แต่ว่าผมลองแล้วมันไม่ได้นะครับ แต่ว่าวิธีที่ผมใช้เนี่ยผมจะใช้วิธีระบุไปเลยนะครับว่าเป็น http แล้วก็Ollama นะครับ colon 11434นะครับ ใส่ลงไปเลยตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กด save ตึ้งนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่เรายังดาวน์โหลดตัว LLM ไม่เสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ 1.9 แล้ว เดี๋ยวอีกสัก 4 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราก็พอดาวน์โหลดเสร็จเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมาต่อกันนะครับ เราก็จะมา test กันนะครับ ขออภัยโอเค แล้วก็ตัวอื่นนะครับเล่าให้ฟัง verify FFmpeg ก็นำไฟล์ input เข้าไปนะครับ .mp3 นะครับในโฟลเดอร์ /data ที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็ edit ชื่อฟอนต์ที่เราใส่ไป แล้วก็รอดูว่ามี output 4 มาหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ตรงไปตรงมาไม่มีอะไร อันนี้เป็น hard code ใส่แปะเอาไว้เลยนะครับ ผมจะพิมพ์ว่ารองรับภาษาไทยนะครับเป็นฟอนต์ที่ใส่ไว้ก็คือฟอนต์คณิต-medium ttf นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่าให้จรุพัฒน์นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็เหมือนกันนะครับ เป็นคณิต medium เหมือนกันนะครับ เป็น text บรรทัดที่2นะครับ เป็น headline 2 รองรับภาษาไทยนะครับเดี๋ยวลองดูว่า output ที่ได้มันจะได้ไหมนะครับ แล้วก็ตัวที่ 3 ก็คือตัว TyphoonOCR Verify นะครับ ก็จะเปิดอ่านไฟล์นะครับที่อยู่ในไฟล์ /doc นะครับเมื่อกี้นะครับที่เราใส่เอาไปแล้วนะครับ ก็ความคาดหวังก็คือน่าจะอ่านตัวที่บอกว่าเป็นตัวที่เป็นเฝ้าระวังนะครับ เฝ้าระวังให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนที่เราโหลดเสร็จนะครับ ก็ระหว่างรอนะครับ ขออนุญาตโฆษณานิดนึงนะครับ ใครสนใจที่จะเรียนคอร์ส n8n นะครับสำหรับ Workflow อัตโนมัตินะครับ ผมก็สอนร่วมกับ Skill Lens อยู่นะครับ ก็ใครสนใจก็สามารถที่จะไปลองดูเนื้อหากันได้นะครับ ที่จะ เรียนรู้กันไปได้นะครับ ก็เนื้อหาในคลาสก็จะมีตั้งแต่ basic นะครับ จนไปถึง Workflow ที่ มีการให้ใช้งานนะครับ มีดาวน์โหลดให้ดูนะครับ มีการใช้งาน มีการให้ดาวน์โหลดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่านสลิปสร้างวิดีโอคำคมนะครับ การ Connect กับ Line การเชื่อมต่อ Line นะครับ สิ่งเหล่านี้ก็อยู่ในคลาสเหมือนกันนะครับ เรียนตั้งแต่ basic ตั้งแต่ติดตั้งนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการที่จะ setting ต่างๆนะครับ แล้วก็พวก node ที่สำคัญนะครับ การใช้ webhook การใช้ HTTP request ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถ ไป ลองเลือกชมกันได้นะครับ ที่ตัว SkillLane นะครับ คอร์สลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับเผื่อใครสนใจนะครับ โอเคเนาะ โอเคนะครับ ก็ใกล้เสร็จแล้วเหลือ 30 วินะครับ เดี๋ยวพอเรา ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เราก็จะลองดูเลยนะครับ ไล่ไปดูทีละ node จาก Workflow ที่เรา setting นี่แหละว่าการทำงานมันครบทุก node ไหมหรือติดอะไรนะครับ ที่เราทำงานนี้เป็นการทำงานแบบทำสดเลยเนาะไม่ได้ ตั้งแต่ดาวน์โหลด ตั้งแต่ติดตั้ง ตั้งแต่รัน Docker นะครับ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องเตรียมจริงๆก่อนที่เราจะมาเริ่ม ติดตั้งเนี่ย ผมคิดว่าเราต้องลงแค่ Docker Engine แล้วก็การเตรียมไฟล์ นะครับ ที่เหลือเนี่ยก็คิดว่า ก็ทุกอย่างน่าจะโอเคแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวเราลองดูกันว่ามันโอเคจริงหรือเปล่า โอเค เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยละ เราลองตั้งแต่ node แรกเลยนะครับ หรือว่าใจเราไปทุก node สุดท้ายเลยก็ได้นะครับ ใจใจ แต่ผมคิดว่า ไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่ <laughs> ไล่ทีละ node แล้วกันนะครับ โอเค ก็ เราเริ่มตั้งแต่ลอง test นะครับ สวัสดีไหม สวัสดี โอ้สวัสดี node execute ตอบกลับมาแล้วนะครับ ก็สวัสดี how are you today นะครับ ทีนี้เรามาอันสุดท้ายเลยนะครับ ลองรันนะครับ workflow ต่อจนถึงอันสุดท้าย ว่าจะสามารถรันได้ไหมนะครับ ไล่ไปเลย FFmpeg รันได้นะครับ read file ได้ error เพราะอะไรนะครับ ผมบอกให้นะครับ error เพราะว่า Typhoon key ไม่ได้ใส่นะครับ นี่ แต่ไฟล์อ่านเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ key แป๊บหนึ่งนะครับ คนที่ได้ไป workflow นะครับ ก็อาจจะ error อย่างนี้แน่นอนนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ key ไปให้นะครับ ใครที่ จะใช้งาน workflow นี้ก็รบกวนไป ดาวน์โหลด key มานะครับ จากเว็บ ของ ที่เขาเตรียมไว้ให้ของ TyphoonOCR นะครับ โอเค กดอีกทีหนึ่งเนาะ นี่ execute อยู่นะครับ รอสักครู่ นะครับ เรียบร้อยนะครับโอเคด่วนที่สุดส่งมาด้วยนะครับ เป็นเอกสารอันนี้นะครับ เมื่อกี้ที่เราดูเดี๋ยวดูว่าใช่เรื่องเดียวกันหรือเปล่านะครับ โอเค ถูกต้องนะครับ เป็นเรื่องเดียวกัน ถ้าไม่ชัวร์ก็จะลองใส่สักฉบับหนึ่งก็ได้นะครับ ว่ามันรันถูกต้องไหม แต่คิดว่าถูกต้องนะครับ แต่เดี๋ยวผมใส่ให้ดูอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ อีกสักเรื่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวหาว่าเตรียมหรือเปล่า พี่ไปเอาอะไรมา พี่แอบอัดเอาไว้ใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวผมหาให้สักครู่เดียวนะครับ ก็ใครสนใจนะครับ ก็ลองดูได้ มันก็มีให้หลายอย่างนะครับ อันนี้ก็ได้นะครับ เอาอะไรดี เตรียมความพร้อมแล้ว อันนี้นี่ดีกว่า เยอะดีนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปใน doc เมื่อกี้ที่เราเตรียมนะครับ เอกสาร 3 นะครับ ชื่อตรงนี้ควรจะเป็นเอกสาร 3 เนาะ เดี๋ยวเราลอง test อีกทีนะครับ อ่านมาเจอ 2 ฉบับนะครับ เจอเอกสาร 3 นะครับ มาแล้วนะครับ เมื่อกี้ แล้วก็ลอง execute ดูตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น 2 ฉบับมันจะออกมาลักษณะ output จะได้ประมาณไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะดูนะครับ ก็ workflow นี้สามารถเอาไปใช้งานต่อได้นะครับ อันนี้ออกมาอันหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งก็จะรันออกมาเหมือนกันนะครับ นี่ แต่ผมไม่ได้ลูปไว้นะครับ ขออภัยจริงๆมันต้องใส่อีกอันหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะเพียงพอสำหรับการตั้งค่าแล้วก็ verify workflow นะครับ นี่นะครับ เหมือนกันนะครับ เนื้อหาเหมือนกัน ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดไฟล์ Docker แล้วก็ Docker Compose นะครับ ได้นะครับ ที่ลิงก์นะครับ เดี๋ยวขออภัยลิงก์อยู่ไหนเอ่ย ลิงก์อยู่นี่นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ ก็จะพามาหน้านี้ นี่นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลด Docker File นะครับ Docker Compose แล้วก็ตัว Workflow Verify นะครับ ไปใช้งานได้เลยเนาะนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยก็จะเป็นพระคุณอย่างมากนะครับวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ในนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมชอบมากเลยทำถึงมากครับ ผมชอบมากทำถึงมากชอบครับเนี่ย ฟังแล้วดูมีฮึกเหิมมากนะครับ อยากจะทำคลิปต่อๆไปเร็วๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับอ๋อแล้วก็ YouTube ผมมี Super Thanks แล้วนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถจะเป็นแฟนคลับได้นะครับ กด Super Thanks ได้นะครับ ที่ YouTube นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ